อ่าพร้อมนะคะหนึ่งสองสาม
คริสต์มาส
เฮ้ย เอาแล้วให้เลยแปดจุดเก้าหนึ่งอ่ะ โอ้ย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 
สิบหกจุดเจ็ดหนึ่งค่ะโอ้โห
พี่เมย์พี่เมย์สู้เพชรนะ
อย่ายอมแพ้
กลุ่มรวมใจเชียร์หัวหน้าด้วย
เย้ พี่เมย์เอาสิบเอ็ดพอ
เดี๋ยวจะดูว่าพลังขนมชั้นแรงแค่ไหน
เอาสิบเอ็ดพอ เอาสิบเอ็ดพอ
ตรงกลางเลยค่ะพี่
สิบเอ็ดแล้วหยุดเลย
พี่อยู่ตรงเนี้ยแรงกว่าเยอะ พี่พี่เบาๆก่อนแล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ
เอาสิบเอ็ดพอ เอาสิบเอ็ดพอ
พี่หลับตาก็ได้ไม่ต้องมองใคร นะเดี๋ยวเขาทำให้พี่หัวเราะนะ พี่พร้อมไหมคะ
พี่หลับตาแล้วพูดเลยคิด
พร้อมไหมคะ พร้อมนะคะหนึ่ง ไม่ได้ค่ะไม่อยากดูก้น หนึ่งสองสาม
ไม่ชนะ
แปดจุดสี่หกค่ะ
ไม่ชนะ
เอาคนต่อไปพี่รักสู้สู้ ตัวแทนนะคะเขาใช้คำว่าตัวแทนไหมคะ
พี่เจี๊ยบก็วนพี่เจี๊ยบก็วนสงสัยเพชรจะชนะแล้วแหละ
กดดันเล็กน้อยนะคะ พร้อมไหมคะ เรื่องของเรื่องคือวันนี้ทุกคนกินเยอะนะ
ใช่เลยไม่มีแรงเบรก
พร้อมนะคะหนึ่งสองสาม
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บ้าบ้าบ้าดี โอ้ยโอ้ยชนะ
สิบห้าจุดสองเก้าเย้ หมดแล้วยังไม่หมด
ชนะแล้วชนะแล้ว
ยังไม่หมดแต่หยุดก่อน เชิญค่ะ อายุไม่ใช่เป็นอุปสรรคนะคะพี่
อายุเป็นเพียงตัวเลข
พี่สู้ๆเลยค่ะพี่สู้ๆพี่ขยับขึ้นมาอีกค่ะ ไม่ล้มค่ะ
อายุเป็นเพียงตัวเลข
พี่พี่อยากเต้นนะคะ พร้อมนะคะหนึ่งสองสาม
โอ้ย
สิบจุดสองสามค่ะ บอกแล้วอายุไม่ใช่อุปสรรค อนุชนนะคะ
อ้าวอนุชนสู้สู้
หนูสู้ไหมคะลูก สู้
ค่ะ
หนูจะสู้นะคะแม่ หนูสู้เพื่อแม่นะคะ
ห้าอะไรไม่รู้อะเยอะอยู่
พร้อมไหมคะ เอาไม้ต้องอยู่ใกล้ปากลูก ไม่งั้นเดี๋ยวเสียงหายใจหยุดไปแล้วเราจะไม่ได้ยินพร้อมนะคะทุกคนเงียบนะคะหนึ่งสองสาม
คริสต์มาส
ใครอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยชนะแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาอีกลูกเอาอีกลูกชนะแล้ว โอ้
เย้
ลูกใครอ่ะลูกใครอ่ะ
เก่งมากลูกเก่งมากลูก อ้าวอาจารย์ไก่คะรางวัลที่หนึ่งใครคะ
มอบรางวัลค่ะ
อาจารย์ไก่ขามอบมอบรางวัลหน่อยค่ะที่หนึ่งที่
รางวัลที่หนึ่งค่ะ แจกไปเลย
นี
ที่ห่นึ่งค่ะ
อาจารย์บอกแจกไปเลย
ที่สองใครคะ
ที่สองใครคะ
เบนเบน
เบน
เบนค่ะ
มารับรางวัลเลยค่ะ
อ่าเชิญพี่ค่ะ
แล้วก็ซอเจี๊ยบ
ที่เหลือกลับที่นั่งค่ะ
อาจารย์บอกให้แจกไป
เอามามามารับเลยค่ะเข้าแถวเลยใครมาก่อนได้ก่อนลง
ให้ทุกคนเหรอคะ อ้าว อนุชนใครจัดเกมขึ้นมาต่อเลย
เราเราไม่บอกนะว่าให้เอากี่ชิ้นนะ
เร็วค่ะอนุชน
ไม่บอกนะว่าให้เอากี่ชิ้น
พี่เมย์เอาสองชิ้นเลย
หยิบเลยค่ะหยิบเลย หยิบเลยค่ะ เนี่ยทุกคนที่ขึ้นมาได้หมดเลยเห็นไหม
พี่เมย์เอาสามชิ้นเลย
อ่า
สี่ชิ้นแบงค์เอาที่เหลือสี่ชิ้น แบงค์เอาหมดถุงเลย
อ่ะ
แม่